กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ วันนี้เป็นวันที่สามสิบของเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสาม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย และหอมจะเป็นผู้ที่ให้คุณพระวจนะด้วยกันกับพี่น้องในเช้าวันใหม่นี้ ก่อนอื่นให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ด้วยใจที่โมทนาพระคุณของพระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาที่จะ ได้รับการสั่งสอนที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าถึง หัวใจของพระองค์ในพระคัมภีร์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และพี่น้องคะ วันนี้หอมจะมาแบ่งปันกับพี่น้องโดยหัวข้อว่าจงเป็นคนชอบธรรมเถิด ข้อพระคัมภีร์อยู่ที่เอเสเคียลบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสองถึงสิบสี่ที่นั่นได้กล่าวไว้ว่า และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เมื่อแผ่นดินหนึ่ง ทำบาปต่อเราโดยประพฤติการทรยศยิ่ง และเราเหยียดมือของเราออกต่อสู้แผ่นดินนั้น และทำลายอาหารหลัก มาที่แผ่นดินนั้น และเราจะทำลายมนุษย์และสัตว์เสียจากแผ่นดินนั้น ถึงแม้ว่าคนทั้งสามนี้คือโนอาห์ ดาเนียล และยอบจะอยู่ในนั้น พวกเขาจะช่วยเฉพาะชีวิตของพวกเขาได้ด้วยความชอบธรรมของเขา พระยาเวห์ตรัสดังนี้ แหละ และพี่น้องคะ พระคัมภีร์สามข้อนี้ เป็นถ้อยคำของพระเจ้า มายัง เอเสเคียล พระเจ้าเรียกเอเสเคียลว่าบุตรมนุษย์ หมายความว่า ตัวแทนของมนุษย์ แล้วพระเจ้าตรัสอะไรกับเอเสเคียลนะ ในข้อที่สิบสาม พระเจ้าก็บอกว่า ให้พระเจ้าจะประกาศการลงโทษของพระเจ้ามาถึงแผ่นดินที่ ทำประพฤติการทรยศต่อพระเจ้า ประพฤติการทรยศนี้หมายถึงอะไร หากเรารู้บริบทของบทที่สิบสี่ เราจะรู้ว่าที่นี่หมายถึง ชาวอิสราเอลที่เขากำลังทรยศต่อพระเจ้าโดยที่เขามีพระอยู่ในใจของเขา เขามีรูปเคารพที่เขา เห็น ให้ความสำคัญอย่างมาก และดู และละเลยพระเจ้า แล้ว มากกว่านี้พวกเขาความจริงก็ยังมีรูปเคารพข้างนอกอ่ะภายนอก ก็เลยการนมัสการ ของชาวอิสราเอลกลายเป็นชาวการนมัสการจอมปลอม อ่ะไม่มีแก่นแท้ ในการที่จะยำเกรงพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าจะลงโทษพวกเขาด้วยการกันดารอาหาร การกันดารอาหารที่นี่มาถึงอาจจะเพราะว่ามีแผ่นดินมี ภัยพิบัติต่างๆ ทางธรรมชาติหรือจากสงครามหรือจากโรคระบาด การทำการลงโทษของพระเจ้าซึ่งเป็นการลงโทษอย่างหนักเพราะว่าแม้มนุษย์และสัตว์ก็ถูกทำเสียหมด แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็อยู่ที่ข้อที่สิบสอง สิบสี่ ที่นั่นพระเจ้าบอกว่า อ่าแม้ว่าในเมืองนี้ อ่ามี บุคคลสามคนนี้คือโนอาห์ ยอบและดาเนียล แผ่นดินนี้ ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงจากการลงโทษของพระเจ้าได้ มีแต่สามคนนี้แหละซึ่งเป็นคนชอบธรรม พวกเขาจะสามารถ รอดได้ด้วยความชอบธรรมของพวกเขา ทำไมต้องเอ่ยถึงชื่อของสามคนนี้ ตามที่เราเข้าใจในพระคัมภีร์นะ โนอาห์ซึ่งเป็น คนชอบธรรม และเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเราดูที่ปฐมกาลบทที่เก้าข้อที่หก แล้ว ยอบซึ่งเป็นคนที่ เจอกับความทุกข์ อย่างหนักมากแต่ ยอบยังเชื่อพระเจ้า พระเจ้าเห็นว่ายอบเป็นคนชอบธรรม แล้วดาเนียล ถ้าที่นี่บอกว่าดาเนียลนี่คือผู้เผยพระวจนะดาเนียลก็อาจจะเป็นคนที่ชาวอิสราเอลคุ้นเคยมากๆโดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ในบาบิโลนเพราะว่าดาวิดเพราะว่าดาเนียลซึ่งเป็น กลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มแรกที่ถูก จับเป็นเชลยไปอยู่ที่กรุงเยรูกรุงบาบิโลนแล้วตอนนี้เขาเป็นผู้ราชการเขาเป็นข้าราชการของกรุงของประเทศบาบิโลน เอ่ยชื่อสองสามคนนี้เพราะว่าสามคนนี้มีลักษณะตรงกันก็คือเป็นคนที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าชอบธรรมที่นี่ไม่ใช่หมายถึงสามคนนี้เขาจะไม่ทำบาป เขาจะเป็นคนดีพร้อมทั้งหมด แต่ที่นี่หมายถึงสามคนนี้แม้ว่าอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็รักษาความสัมพันธ์ที่ กับพระเจ้าโดยที่ดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ โดยที่มีการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าและก็เคารพพระเจ้า จากข้อพระคัมภีร์สามข้อนี้หอมได้ได้ข้อคิดนะในสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือ การที่เรารอดพ้น จาก ความผิดบาป ความรอดของเราได้รับ โดยการที่เราต้อง มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า กับพระเยซู ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ของเราเป็นคริสเตียนเราจะเป็นคริสเตียนได้ไม่มีค่ะพี่น้องคะเราต้องเป็นคนที่ ยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราและก็เชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเป็นเจ้าของชีวิตของเราแล้วเราจึงจะได้รับความรอด แล้วความรอดนี้ไม่สามารถที่จะยกยกให้คนอื่น และไม่สามารถยกให้ลูกหลานของเรา แล้วพี่น้องคะนี่นำเราไปคิดถึงชีวิตของเรา เราได้มีความสัมได้เชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดส่วนตัวของเราแล้วหรือยัง แล้ว มีแล้วเราจะเราจะรักเราก็ได้รักษา ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระเยซูคริสต์ ไหวไหม หรือเรา ตั้งแต่วันรับเชื่อพระเยซูแล้วเราก็ไม่เคยติดสนิทกับพระเจ้าเลยไม่เคยเข้าสนิทกับพระเจ้าเลยไม่เคยอธิษฐานเลยนะ ประการที่สองให้หอมคิดถึงอ่าให้หอมมีข้อคิดข้อคิดที่สองก็คือเพราะว่า ความรอดซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่สามารถที่จะ รับความรอดแบ่งความรอดของเราให้กับคนอื่นๆเราจึงต้อง มีการที่จะ ไปแนะนำพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับคนอื่นเราต้องไปประกาศข่าวประเสริฐ นี่เป็นแรงผลักดันให้เรารู้ว่า คนที่เรารักจะได้พ้นจากคำพิพากษาของพระเจ้าก็ต่อเมื่อเรา เขาได้ยินข่าวประเสริฐและเขารับเชื่อพระเยซู เราต้องอธิษฐานเผื่อเขาเราต้องฉวยโอกาสที่จะประกาศกับเขาอ่ะแล้วก็เราต้องอธิษฐานเผื่อเขาตลอดเพื่อที่จะให้เขารักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า ข้อคิดที่สาม หอมได้รับก็คืออ่า เมื่อเราอยู่ในโลกนี้ซึ่งเป็นโลกไปที่เต็มไปด้วยความบาปเราต้องระมัดระวัง ตนเองไม่ทำบาปแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราต้องกล้าที่จะไปชี้ให้คนอื่นเห็นว่าโลกนี้กำลังเสื่อมทรามลงแล้ว ตกอยู่ในความบาป เรื่อยๆ พี่น้องคะ เราต้องเหมือนอย่างของเอเสเคียลกล้าที่จะบอก เพื่อนร่วมชาติของเขาว่า อย่าทำบาปเลยอย่าทำบาปเลย พี่น้องคะ เมื่อเราเห็นคนที่อยู่เคียงข้างเราทำบาปเรากล้าที่จะ ไปคุยกับเขาไปตักเตือนเขา ไหม นะพี่น้องคะ อย่าเพิกเฉยต่อความบาปที่อยู่ล้อมรอบเรานะคะนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นพยาน ว่าเรามีหนทางที่จะสามารถหลีกเลี่ยงจาก การตกอยู่ในความบาปของโลกนี้ และข้อคิดที่สี่ก็คือให้หอมเห็นถึงว่า เมื่ออยู่ใน การลงโทษของพระเจ้าอยู่ในภัยพิบัติต่างๆ คนชอบธรรมและคนอาธรรม ก็ตาย เหมือนกัน แล้วที่นี่บอกว่า มีผู้ชอบธรรมก็จะสามารถช่วยตนเองให้รอดพ้นจากความลงโทษได้โดยที่เขามีความสัมพันธ์ ความโดยความชอบธรรมของเขาเองนะพี่นี่นะหอมก็คิดว่า คนที่มีความชอบธรรม กับพระเจ้า คนนั้น เขาจะมีชีวิตนิรันดร์ก็เลยการที่เขาช่วยชีวิตให้เขารอดรอดได้นั้นไม่ใช่เพียงแต่หมายถึง ชีวิตฝ่ายร่างกายท่านเท่านั้นยังหมายถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณด้วย บางคนอาจจะเป็นคนชอบธรรมแต่อยู่ในภัยพิบัติต่างๆเขาก็ตายไปแล้วแต่ความจริงเขามีชีวิตนิรันดร์แล้วก็รอคอยวันที่พระเยซูกลับมาเขาก็จะฟื้นคืนพระชน แต่คนที่เขาเป็นคนอาธรรมเขาตายไปแล้ว ในวันที่พระเยซูกลับมาเขาจะตกอยู่ในบึงบึงไฟแห่งนรก พี่น้องคะ สี่ข้อคิดนี้ อาจจะเป็น ของแบ่งปันกับพี่น้องพี่น้องเอาไปคิดนะเอาไปใคร่ครวญ แล้วไปตรวจดูชีวิตของตนเองหวังหวังว่า จากข้อพระคัมภีร์เอเสเคียลบทที่สิบสี่ สิบสองถึงสิบสี่นี้จะช่วยเราให้เป็นคนที่ ชอบธรรม ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายได้รู้ว่าและก็ได้พึ่งพาพระเจ้าตลอดเพื่อที่จะรักษาชีวิตของตนเองในความชอบในให้ให้เป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าตลอดกาลพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนำคนอื่นมาทางพระเจ้าด้วยให้คนอื่นสามารถที่จะได้เป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยพระองค์เจ้าข้าให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอย่าเพิกเฉยต่อความบาปที่อยู่ล้อมรอบข้าพเจ้าและมีใจที่จะ ที่จะช่วยโลกนี้โดยพระธรรมของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ